ผู้หญิงอะห้อยลงมาครึ่งตัวใช่ปะแล้วก็เอาผมมามาปะที่หน้าเรา พอเราคิดหนึ่งสองสามสี่ปุ๊บอะ ผมเขาอะขึ้นไปติดเพดานอะแล้วหน้าเขาอุ้ยขนลุก
ถ้าเกิดวิดีโอคอลกับเราตอนกลางคืนเนี่ย จะเจอผู้ชายชุดดำอ่ะยืนอยู่ข้างหลัง
อืม
พอทุกครั้งที่ตื่นขึ้นมาจะมีเด็กนั่งทับขาพี่ปอมแล้วก็กอดเข่าแล้วก็จ้องอยู่อย่างเงี้ย
คือเขาเอาเท้าเหยียบหน้าเราอยู่แบบเนี้ยแล้วก็บี้บี้บี้แล้วเราก็เห็นเขาดิ้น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 ท่าเนี้ย
เหมือนได้ยินเสียงกดออดตอนกลางคืนพอเปิดไปก็เจอเป็นแบบร่างผู้หญิงมายืนมอง พอออกไปกำลังจะขึ้นบ้านก็เป็นร่างผู้หญิงคนนั้นอะมองมองจากที่แบบหน้าต่าง
ผีจะมีมูดตลกไหม คือหนูก็เลยจะแบบ
เราอาจจะเป็นผีตลกเราตุยไปอ่ะ
แล้วเป็นผีกลุ่มแรกที่คุยกัน
เออ
คือเป็นจะแอบใจกัน
<laughs>
ไล่อ่านคอมเมนต์ของคนดู คือบางคนกลัวแบบเปิดไฟนอนเลย แล้วบิลค่าไฟมา
แล้วรายการที่ถ่ายเนี่ยยังไม่ได้
เอาพูดเลย
เออ
ออนด้วยซ้ำ